안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการคัมแบ็กนี่เลยนะครับศิลปินเดี่ยวสุดปังจาก The Black Label นั่นก็คือโซมีนั่นเองนะครับสาวสุดปังจอนโซมีนะครับจาก The Black Label ในตอนนี้มีข่าวใหม่ออกมาอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปกับการคัมแบ็กหรือว่าปล่อยเพลงใหม่ครั้งนี้โซมีกลับมาแล้วนะครับกลับมาให้แฟนๆทุกคนของโซมีได้หายคิดถึงแน่นอนยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับเตรียมตัวคัมแบ็กในเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเป็นการกลับมาของ Teen Fresh Queen เลยนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆสมกับการรอคอยแน่นอนจากทางสื่อของต่างประเทศเนี่ยเขาได้พูดถึงไว้นะครับก็คือเกาหลีใต้นั่นเองบอกว่าจอนโซมีนั้นคอนเฟิร์มเรียบร้อยการคัมแบ็กครั้งใหม่เดือนสิงหาคมกลับมาอีกครั้งของ Teen Fresh Queen ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นในเนื้อหาข่าวนี้ก็ได้พูดถึงผลงานต่างๆนะครับของโซมีแล้วก็การปล่อยเพลงนั่นเองว่าโซมีนั้นเนี่ยได้เจอกับจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เลยจากปีก่อนหน้านี้นะครับกับเพลง Dumb Dumb ซึ่งเพลงนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเกิดความคลั่งไคล้ความหลงใหลแล้วก็ความรักจากแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่มมากขึ้นแบบรวดเร็วนะครับทำให้โซมีนั้นเนี่ยกลายเป็นศิลปินเดี่ยวหญิงอีกหนึ่งคนที่ปังมากๆเลยและก็ยังบอกว่าโซมีนั้นเนี่ยได้ค้นเจอตัวตนของตัวเองนะครับกับสไตล์ที่ชัดเจนใน Teen Fresh พลังของวัยรุ่นพลังของความสดใสความสดใหม่นะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยออกมาอีกครั้งกับอัลบั้ม เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนจะต้องรู้จักแน่ๆเพราะดังมากๆเลยนะครับเพิ่มฐานแฟนคลับขึ้นไปอีกแล้วก็ทำให้คนนั้นเนี่ยรอคอยพร้อมกับคาดหวังการกลับมาอีกครั้งของโซมีในอัลบั้มใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นทักษะต่างๆรวมไปถึงเสน่ห์คาริสมาของโซมีบนเวทีนั่นเองซึ่งในตอนนี้โซมีก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Teen Fresh Queen ตำแหน่งนี้เนี่ยโซมีจะกลับมาทวงทุกอย่างของโซมีคืนและทำให้ทุกคนได้เห็นถึงพลังของ Teen Fresh สุดยิ่งใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องสมการรอคอยเลยนะครับทุกคนตื่นเต้นกันหรือเปล่าโดยเฉพาะแฟนคลับของโซมีที่รอการกลับมาทำเพลงหรือว่ากลับมาคัมแบ็กนะครับของน้องส้มศิลปินเดี่ยวสุดปังนะครับจาก The Black Label นั่นเองต้องมารอดูกันว่าในเดือนสิงหาคมนั้นโซมีจะปักวันคัมแบ็กเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็กลับมาครั้งนี้คอนเซปต์ของการคัมแบ็กจะเป็นแนวไหนจะเป็นแบบว่าสดใสสดใสสีสันสดใสไปเลยไหมหรือว่าจะแอบเซ็กซี่แอบเท่หรือว่าจะปนปนความน่ารักนะครับก็ต้องมารอติดตามกันแต่ที่แน่ๆเรื่องเพลงเนี่ยเชื่อใจได้เลยนะครับ The Black Label ไม่ทำให้ผิดหวังและโซมีเนี่ยก็จะไม่ทำให้แฟนๆทุกคนนั้นผิดหวังแน่นอนใครเป็นแฟนคลับโซมีอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีนะครับกับการคัมแบ็กครั้งใหม่และมารอไปพร้อมๆกันได้เลยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง